ครั้งนี้เพื่อนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขต่อไปในระยะยาวของคนทั้งสองประเทศขอบคุณครับก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับในการ ให้กำลังใจ นะครับต่อพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวนะครับของผู้ที่สูญเสีย ทุกๆคนนะครับ ขณะเดียวกันผมก็ขออนุญาตท่านประธานนะครับในการที่จะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารหรือพลเรือนก็ตามนะครับผมคิดว่าสถานการณ์แห่งความยากลำบากนี้ เราจำเป็นที่จะต้องรวมกันเป็นหนึ่งนะครับในการที่จะสนับสนุน และหาทางออกให้กับประเทศชาติให้ได้ ในการอภิปรายที่จะนำเสนอเนื้อหานะครับและแนวทางในการที่จะแก้ปัญหา ผมเองต้องเรียนต่อท่านประธานว่าด้วยด้วยเหตุที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ และในวันวันนี้ตอนเช้านะครับก็ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้เนี่ย ก็คิดว่าคงจะได้เอาข้อมูลหลายๆส่วนนะครับมาประกอบและเราก็หวังว่ามันจะนำไปสู่การที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไป ก่อนที่จะไปพูดถึงในเรื่องของข้อเสนอหรือแนวทางในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์และก็รวมไปถึงการหาทางออกในเรื่องของการรับมือเนี่ย ผมอยากให้ท่านประธานนะครับ ได้เข้าใจว่า กัมพูชาต้องการอะไร ผมคิดว่านี่คือโจทย์ที่สำคัญลำดับแรก กัมพูชา ต้องการพาประเทศไทยขึ้นสู่ศาลโลก ที่ผ่านมานะครับเขาพยายามทำทุกวิถีทางนะครับในการที่จะลากประเทศไทยขึ้นสู่สู่ศาลโลกให้ได้ หนึ่งในวิธีการที่เขาเชื่อ ว่าจะนำไปสู่การที่ประเทศไทยจะขึ้นสู่ศาลโลกเนี่ยนะครับได้นั่นก็คือ การที่จะมีเหตุรุนแรง ระหว่างสองประเทศ กัมพูชาไม่ได้ต้องการนะครับใช้อาวุธเพื่อเอาชนะไทย แต่เขาต้องการที่จะใช้อาวุธเพื่อทำให้ไทย เป็นประเทศที่ก้าวร้าวและรังแกกัมพูชา นั่นคือความต้องการ ของรัฐบาลที่พนมเปญ คือการสร้างภาพที่เลวร้ายให้กับประเทศไทยให้ได้ที่ผ่านมานะครับ ผมชื่นชมในความอดทนอดกลั้นของทุกๆฝ่าย ว่าเราอดทนอดกลั้นและเราพยายามที่จะหาทางออกนะครับโดยใช้กลไกทวิภาคีกลไกในเรื่องของการเจรจา แต่ต้องยอมรับจริงๆว่าการที่ผู้นำบางประเทศที่ไม่ได้ให้คุณค่าต่อชีวิตของมนุษย์ และพร้อมที่จะใช้วิธีการต่างๆนะครับในการที่จะยั่วยุและก้าวร้าว จนในท้ายที่สุดนำมาซึ่งนำมาซึ่งการขัดกันทางอาวุธที่เกิดขึ้นในวันนี้ สำหรับผมนี่คือความโหดร้ายของผู้นำของฝั่งกัมพูชาที่ไม่ได้สนใจต่อชีวิตมนุษย์เลย แล้วมันทำให้กลไกในการที่จะแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติมันก็เกิดขึ้นได้ยากมากยิ่งขึ้น ผมเข้าใจครับผมเข้าใจดีว่า ในวันนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องตอบโต้ และผมคิดว่า เป็นสถานการณ์นะครับที่ประเทศไทยไม่มีทางเลือกเป็นอื่นนอกจากการตอบโต้ และการตอบโต้ ตามที่ได้มีการวางแผนของฝ่ายความมั่นคง ก็คือเพื่อนำไปสู่การปกป้องประเทศไทยปกป้องอำนาจอธิปไตยของประเทศไทยและที่สำคัญ คือการปกป้องชีวิตมนุษย์ชีวิตประชาชนชาวไทยอีกด้วย เราไม่อยากให้สถานการณ์นี้เกิดขึ้นแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องปกป้องประเทศชาติของเราอย่างเต็มที่ ดังนั้นครับท่านประธานครับผมจึงอยากจะใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอแนวทาง นะครับซึ่งมีด้วยกันประมาณหกข้อนะครับที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ ประการแรกครับว่ากันในเรื่องการตอบโต้นะครับผมคิดว่าประเทศไทยนะครับ นอกจากที่เราจะต้องคำนึงในเรื่องของภาพ ของสายตาต่างประเทศที่มองสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาแล้วเนี่ย การตอบโต้มีความจำเป็น แล้วผมค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับว่า ด้วยอาวุธที่มีเนี่ยนะครับ เราจะไม่มีทางที่จะมุ่งหมายไปที่เป้าหมายที่เป็นพลเรือน นะครับแต่ว่าการตอบโต้ของประเทศไทยเนี่ยคือมีเป้าหมายเพื่อที่จะทำให้ทางกัมพูชานะครับไม่สามารถที่จะใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่อาจจะมีมีอยู่เนี่ยนะครับในการที่จะไม่ว่าจะเป็นการละเมิด กฎหมายระหว่างประเทศการฆ่าผู้บริสุทธิ์นะครับการกระทำต่อเป้าหมายที่ไม่ใช่ทางการทหารซึ่งผมคิดว่าสถานการณ์การตอบโต้แบบนี้เราจำเป็นที่จะต้อง มองและก็เน้นย้ำนะครับต่อไป ว่าการตอบโต้ในระดับนี้อาจจะเป็นระดับที่มีความจำเป็นเพื่อที่จะทำให้ภาพใหญ่ของสถานการณ์คือประเทศไทยจะต้องเป็นผู้ชนะ ในประเด็นที่สองฮะ ในเรื่องของประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ เราต้องยอมรับว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ การขัดกันทางอาวุธที่เกิดขึ้นในเวลานี้จะนำมาซึ่งความสูญเสียจะนำมาซึ่งผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนเราไม่อยากให้ให้เกิดขึ้น ผมกำลังพูดถึงตัวเลขนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับหลายแสนคนที่อาจจะได้รับผลกระทบ ไม่ใช่แค่เฉพาะที่สุรินทร์แต่ทุกอำเภอที่มีพื้นที่นะครับที่เป็นอำเภอชายแดนที่ติดกับทางกัมพูชาเนี่ย ประชาชนทุกคนมีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบทั้งสิ้น ดังนั้นผมคิดว่าแผนในเรื่องของการที่จะรองรับในเรื่องของการอพยพในเรื่องของการเตรียมการเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะดำเนินการอย่างไร ข้าราชการทุกภาคส่วนจะต้องมีบทบาทในเรื่องของการเป็นผู้สนับสนุนเพื่อให้เกิดการอำนวยความสะดวกในการอพยพไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็กลุ่มเปราะบางอื่นๆต่อไป การอพยพเหล่านี้ในบางพื้นที่นะครับอย่างจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับ ได้มีการซักซ้อมเตรียมการมาเป็นเวลานาน แต่บางพื้นที่บางจังหวัดบางอำเภอ การเตรียมความพร้อมอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นระดับนั้น ดังนั้นในเมื่อท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนั่งฟังอยู่ตรงนี้ ผมอยากจะเรียนไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าแผนในเรื่องของการอพยพผู้คนเป็นเรื่องที่สำคัญ วันนี้ปัญหาที่เราจะต้องจัดการเฉพาะหน้าและเร่งด่วน คือจะทำยังไงให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ของเราได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ผลกระทบมีแน่นอนนะ การที่เขาต้องไปอยู่ศูนย์พักพิง การที่เราได้เห็นคลิปวิดีโอนะครับ ภาพที่ออกมาแล้วจนกระทั่งวันนี้มีคนเสียชีวิตแล้วเนี่ย ผลกระทบเกิดขึ้นแล้ว แต่จะทำยังไงให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด แผนการเร่งด่วนต้องรีบออกมาและต้องมีประสิทธิภาพ ประการ ถัดมาประการที่สามฮะ ในเรื่องของการแจ้งเตือน ด้วยด้วยความเคารพต่อท่านประธานแล้วก็ต่อท่านรัฐมนตรีนะครับ วันนี้เราได้มีการสอบถามนะครับไปยังกสทช ว่าระบบในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ cell broadcast นะครับ จะมีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่ จะมีความสามารถเพียงพอหรือไม่ในการที่จะแจ้งเตือนประชาชนนะครับ เพื่อให้เตรียมความพร้อมในการอพยพในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะคาดไม่ถึงและเปลี่ยนไปในทุกนาที ต้องเรียนตามตรงครับท่านประธานว่า ระบบแจ้งเตือนของเรายังไม่พร้อม ผมคิดว่าเฉพาะหน้านะครับ เราไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้มันจะลากยาวขนาดไหน แต่การทำให้เครื่องมือชนิดนี้ ซึ่งเรามีบทเรียนแล้วนะครับ จากกรณีตึกสตงถล่มเนี่ย เรามีบทเรียนจากเรื่องแบบนั้นแล้ว เราควรจะได้ใช้เครื่องมือนี้ในสถานการณ์นี้ได้แล้ว พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนเขาสมควรได้รับการเตือนภัยการแจ้งเตือนอย่างมีประสิทธิภาพ ผมขออนุญาตนะครับ เอ่ยถึงท่านปฏิดานะครับ ซึ่งเป็นสสที่นำเสนอยติ และเนื่องจากว่าเป็นเพื่อนในกรรมาธิการความมั่นคงเช่นเดียวกัน ท่านเองก็ได้ให้ข้อมูลกับผม ว่าการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับมาอย่างกระชั้นมากและเกิดขึ้นในเช้าวันนี้ ประชาชนในพื้นที่นะครับมีเวลาไม่กี่นาทีในการที่จะเตรียมตัว ดังนั้นผมคิดว่าเครื่องมือในเรื่องของ cell broadcast นะครับมีความจำเป็นและมีความเร่งด่วนในการที่จะนำมาใช้ ผมคิดว่าอย่าอย่าไปคิดว่าสถานการณ์เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นเครื่องมือนี้ก็ไม่ต้องมาถูกพิจารณานำมาใช้อีกไม่ได้ฮะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะกินเวลานานขนาดไหน ประการถัดมานะครับ ข้อเสนอถัดมาในข้อเสนอ ที่ผมอยากจะกราบเรียนต่อท่านประธานนั่นก็คือในเรื่องของ การใช้กลไกระหว่างประเทศ ท่านประธานครับ การสู้รบครั้งนี้เราทุกคนรู้ครับ ว่าสุดท้ายไม่ว่าจะใช้อาวุธกันขนาดไหน จะจะยิงระเบิดกันมากน้อยเพียงไรมันจะจบลงที่การเจรจา แต่ณขณะที่จะมีการเจรจาในอนาคตเนี่ย เราจะทำอย่างไรให้ประเทศไทยของเราได้เปรียบ และในขณะเดียวกันทั่วโลกสมควรที่จะเห็นว่าพฤติกรรมของทางฝ่ายกัมพูชาที่มีลักษณะของการยั่วยุเนี่ยแล้วก็ก่อความรุนแรงเนี่ย เราจะดำเนินการได้อย่างไร อย่างที่ท่านประธานคงทราบนะครับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการใช้กับระเบิด ซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญา ออตโตออตตาวานะครับ นอกจากนั้นนะครับในเช้าวันนี้เราก็ได้เห็นภาพระเบิดนะครับที่ มีเป้าหมายนะครับเป็นโรงพยาบาลและเป็นพลเรือน ผมคิดว่าในฐานะที่เราเป็นประเทศที่มีมิตรประเทศมากมาย การอำนวยความสะดวกให้บรรดาทูตก็ดี ผู้ช่วยทูตทหารก็ดี ได้รับฟังข้อมูลอย่างเรียลไทม์และต่อเนื่องเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก รวมไปถึงผมเสนอนะครับ ว่าเราสามารถเชิญทูตหรือผู้ช่วยทูตทหารในการไปยังพื้นที่เพื่อให้เห็นว่าพฤติกรรมของกัมพูชาที่มีเป้าหมายเป็นพลเรือนเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง เราไม่ได้จัดฉากเราไม่ได้ใส่ร้ายใคร ผมคิดว่านี่คือหนึ่งในเรื่องที่เราสามารถทำได้เพื่อให้ประเทศต่างๆทั่วโลกสามารถรับรู้ถึงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของทางกัมพูชา กลไกที่สองฮะ ผมคิดว่าเราเพิกเฉยต่อกลไกอาเซียนไม่ได้ ผมคิดว่าท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีต้องรีบยกหูต่อประธานอาเซียน ในการที่จะพูดคุย รวมไปถึงแม้กระทั่งท่านประธานนะครับซึ่งเป็นผู้อาวุโส นะครับมีเพื่อนสสหรือเพื่อนนักการเมืองที่อยู่ทางฝั่งมาเลเซีย ผมคิดว่าพวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะ ต้องช่วยกันในการสื่อสารไปยังประธานอาเซียนซึ่งก็คือมาเลเซียให้เข้าใจถึงสถานการณ์ ผมยอมรับว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่ทางมาเลเซียจะ มีแถลงการหรือมีจุดยืนในลักษณะที่เข้าข้างประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ผมคิดว่าเรื่องสำคัญก็คือเรามีหน้าที่ในการทำให้มิตรประเทศต่างๆเข้าใจถึงสถานการณ์ แล้วต้องไม่ตกหลุมพราง ของกัมพูชาที่เขาพยายามจะสร้างเรื่องราวว่าประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็ก เราต้องช่วยกันในการสื่อสารเรื่องนี้ กลไกถัดมาไม่ว่าจะเป็นกลไกในเรื่องของ ยู เอ็น เอส ซี หรือ ยู เอ็น จี เอ วันนี้เนี่ยนะครับเมื่อสถานการณ์มาถึงขนาดนี้ ประเทศไทยต้องโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศ ต้องดำเนินการในการยื่นเรื่อง ถึง ยู เอ็น เอส ซี อย่างเร่งด่วนนะ เพราะวันนี้มันชัดเจนแล้วว่าเป้าหมายของกัมพูชามันคือการ โจมตีที่มีเป้าหมายในลักษณะของการเป็นพลเรือนโรงพยาบาลต่างๆกลุ่มเปราะบางคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการสู้รบได้รับผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดมีหลักฐานมีข้อมูลมากมาย เรื่องนี้ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนและรีบยื่นเรื่อง ถ้ากัมพูชายื่นก่อนซึ่งว่ามาว่าอาจจะยื่นแล้วเนี่ย เราอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบได้ แต่ถ้าเกิดกัมพูชายื่นไปแล้วเราเรายังไม่ทันยื่นก็จะช้า เพราะมิเช่นนั้นนะครับเราอาจจะตก เป็นจำเลยนะครับของนานาชาติได้ เราต้องทำให้ นานาอารยประเทศได้เห็นเหมือนที่เราได้เห็นในวันนี้ ประเด็นถัดมาฮะ ในเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูล ท่านรัฐมนตรีทั้งหลายครับ วันนี้ผมเข้าใจดีว่าเราอยากจะนำเสนอการเผยแพร่ข้อมูลอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่ผมอยากจะให้ข้อคิดกับท่านเพราะวันนี้ผมเองก็ได้ข้อคิดจากตัวแทนนะครับของกองทัพไทยที่มาให้ข้อมูลที่กรรมาธิการความมั่นคง วันนี้มีการรายงานข่าวครับว่า อาวุธที่ทางกัมพูชาโจมตีมาที่ประเทศไทยเนี่ย มันเป็นการโจมตีที่ผิดพลาดไปลงจุดนั้นไปลงจุดนี้ การที่เราเผยแพร่ข้อมูลนี้เหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีแต่มันมีเรื่องข้อเสียที่เป็นด้านกลับเช่นเดียวกัน นั่นก็คือถ้ากัมพูชาเขามอนิเตอร์ว่าโซเชียลมีเดียของเราพูดยังไงเรามีการสื่อสารเรื่องนี้อย่างไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะได้รู้ไงฮะว่าไอ้ที่เขายิงมาตรงนี้เนี่ยมันผิดพลาดเมื่อเขารู้ว่าผิดพลาดเขาก็จะมีการหันลำกล้องเพื่อจัดวางการยิงใหม่ที่จะทำให้ประสิทธิภาพของเขามันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ดังนั้นการรายงานข่าวที่รวดเร็วอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดี ผมเข้าใจดีครับว่าการไลฟ์สดการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราอยากจะให้ข้อมูลของประชาชนเนี่ยอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเกิดว่ามันนำไปสู่การระบุพิกัดที่ชัดเจนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยปรับปรุงวิถีกระสุนวิถีการยิงต่อไปซึ่งจะเป็นอันตรายนะครับต่อคนไทยและต่อการขัดกันทางอาวุธที่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะเจอได้ต่อไปได้นะครับ ประเด็นสุดท้ายครับที่ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการ ให้ข้อมูลกับท่านประธานนะครับ วันนี้ผมทราบนะครับมาว่าทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีการตั้งกำลังนะครับในพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานยกตัวอย่างเช่นที่ปราสาทพระวิหาร เหตุผลที่เขาดำเนินการเหล่านี้นะครับไม่ใช่ว่าเขาต้องการปกป้องโบราณสถานอย่างไร แต่ที่เขาทำแบบนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อที่ว่าเขาจะใช้โบราณสถานเหล่านี้ซึ่งบางส่วนเนี่ยเป็นมรดกโลกเนี่ยในการที่จะ พูดง่ายๆเป็นเกราะคุ้มกันของเขาเอง เพราะเขารู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศไทยไปโจมตีแล้วเกิดพลาดพลั้งไปโดนโบราณสถานโดยเฉพาะที่เป็นมรดกโลกมันจะเป็นเรื่องใหญ่ นะครับในเวทีโลกแล้วเขาจะใช้เรื่องนี้แหละครับในการที่จะเพิ่มน้ำหนักในการที่จะดึงประเทศไทยเข้าสู่ ศาลโลกต่อไปซึ่งอาจจะเป็นผลร้ายต่อประเทศไทยได้ ท่านประธานครับทั้งหมดหกประการที่ผมได้นำเสนอต่อท่านประธานผมหวังว่ามันจะเป็นแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหา ผมยอมรับกับท่านประธานครับว่า ผมนำเสนอยตินี้ด้วยความยากลำบาก ข้อมูลหลายส่วนเป็นข้อมูลลับข้อมูลหลายส่วนเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนข้อมูลหลายส่วนนะครับถ้าเรานำเสนอไม่ดีก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดและอาจจะกลายเป็นการเติมน้ำมันในกองเพลิง วันนี้นะครับผมยอมรับว่าพฤติกรรมยั่วยุพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของทางฝ่ายกัมพูชาเป็นพฤติกรรมที่ต้องถูกประณาม แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมองให้เห็นถึงภาพใหญ่เราต้องมองให้เห็นว่าทางฝ่ายกัมพูชาต้องการอะไร เขานะครับพร้อมที่จะแพ้ศึก เขาพร้อมที่จะสูญเสีย แต่ถึงที่สุดสิ่งที่ผู้นำของเขาต้องการ คือการทำให้ประเทศไทยขึ้นสู่ศาลโลกสำหรับผู้นำกัมพูชานะครับ ไม่ว่าศาลโลกจะตัดสินยังไงนะครับสำหรับพวกเขานะครับเขาถือว่าชนะแล้ว เพราะเขาถือว่าเขาได้ดึงประเทศไทยเข้าสู่กลไกนี้แล้ว เพราะเป็นกลไกที่ประเทศไทยไม่ต้องการไปถึง ฉะนั้นด้วยความเคารพนะครับและให้กำลังใจกับทุกๆ ครอบครัวกับประชาชนตามแนวชายแดน ผมคิดว่าภาพใหญ่ที่เราต้องมองเราจะทำยังไงนะครับ ที่จะชนะไม่ใช่แค่ศึกนะฮะแต่กระบวนการท่วงท่าต่างๆ ครั้งนี้เพื่อนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขต่อไปในระยะยาวของคนทั้งสองประเทศขอบคุณครับ